สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มปูนานะครับ ที่เป็นคอนแทคของอุไรยาอีกนะครับ อีกที่หนึ่งต้องบอกว่ามีไอเดียที่ดีและสุดเจ๋งนะครับ ก็คือ ปรับพื้นที่นะครับ ปรับพื้นที่นะครับ จากที่ที่มันไม่ได้ใช้ประโยชน์ใช้งานอะไรนะครับ นั่นคือพื้นที่ที่ทุกบ้านมีก็คือยุ้งข้าวนะครับ ยุ้งเก็บข้าวนะครับ โดยปรับพื้นที่จากยุ้งเก็บข้าวนะครับ เอามาทำฟาร์มปูนะครับ มาเลี้ยงฟาร์มปูนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่าบรรยากาศของปูนาฟาร์มปูนานะครับ จาก ยุ้งข้าวนะครับ ปรับมาทำฟาร์มปูเนี่ยเขาทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ภายในนะครับก็คืออันนี้นะครับเป็นฟาร์มปูนานะครับที่ สวัสดีครับเดี๋ยวนะครับจะพาไปรู้จักเจ้าของฟาร์มนะครับปุลาฟาร์มปูนานะครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงนะครับจนมาเปิดเป็นฟาร์มปูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขอข้อแนะนำข้อคิดดีๆนะครับว่าทำฟาร์มปูนะครับเจอปัญหาอะไรยังไงนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของฟาร์มปูนาครับไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับนะครับเดี๋ยวเรามานะครับอยู่กับเจ้าของฟาร์มแล้วนะครับเดี๋ยว แนะนำกันก่อนนะครับว่าท่านแรกนะครับเจ้าของฟาร์มเป็นใครครับพี่
ชื่อปองค่ะพี่ปองค่ะ
ปอง พี่ปองนะครับนี่คือเจ้าของฟาร์มนะครับพี่ท่านครับชื่ออะไร
เจียงครับเจียง
พี่ยัง
เกียง
เจียง
พี่เกียงครับนี่คือเจ้าของฟาร์มนะครับพี่เกียงนี่คือคนที่ทำฟาร์มปูใช่ไหมเป็นคนเป็นช่างเลยใช่ไหมเป็นช่างเลยที่ทำใช่ไหมครับ พี่ปูลาฟาร์มปูนาเนี่ย ชื่อปูลาเนี่ยมามีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
ค่ะเป็นนามสกุลค่ะ
เป็นนามสกุล
ใช่เป็นนามสกุลแล้วก็ แม่ชอบไปขุดปู ก็เลย จะเอาชื่อใครก็ เอานามสกุลดีกว่าจะได้รวมทุกๆคนมีส่วนร่วมกันค่ะ
อ๋อโอเคนี่คือคิดเผื่อแผ่เป็นครอบครัวนะครับปูลาปูลานะอ๋อก็คือนามสกุลปูลาใช่ไหมอ๋อโอเคนี่คือมาจากนามสกุลนะครับปูลาฟาร์มปูนานะครับเพราะนั้นใครที่นามสกุลปูลาอ่านมาปั๊บเอ้ยนี่ฟาร์มปูลา
ค่ะ
แล้วเริ่มต้นนึกยังไงครับถึงได้มาเริ่มมาเลี้ยงปูสนใจเรื่องการเลี้ยงปูได้ครับ
ก็คิดมาหลายปีแล้วค่ะแต่ แม่ชอบไปขุดปูมาให้กินก็เลยว่า
อ่า
แม่แก่แล้วขุดไม่ได้เราก็ลองเลี้ยงดูซิเราอยากชอบกินอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วถ้าถามว่าที่มาก่อนที่จะเลี้ยงปูเนี่ยตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่ครับอาชีพเดิมทำอะไรอยู่
เย็บผ้า
เย็บผ้าอยู่
ใช่
อ่า
เย็บผ้าก็ตอนนี้ก็ อายุมากสายตาก็ไม่ค่อยดีก็เอ๊ะ เราจะหาอะไรทำที่มัน ก็เลยเนี่ยดูมานานแล้วแหละปู2-3 ปีแล้ว
อ๋อศึกษามาแล้ว
ค่ะ ก็ดูมาหลายๆฟาร์มแล้วก็ดูตอนนี้ก็เป็นแฟนคลับของเอิร์ก
ไปกล้า
กับอาร์มก็เลยไปเจอที่เขาไปเที่ยวที่ฟาร์มค่ะ
อ๋อนี่ แฟนคลับเอิร์ธนามอ๋อไปเลยไปเจอกันอ๋อ โอเคเลย
ก็เลยสนใจก็ติดตามอุรยามาก็โอ้น่าจะลองคุยกันดูซิก็เลยได้คุยกันวันนั้น
ครับ อ๋อโอเคนี่คือที่มานะครับแล้วของพี่เกียงล่ะทำอะไรอยู่ครับพี่
อ๋อตอนนี้ก็เพิ่งกลับจากต่างประเทศครับ
อ๋อเดิมทีทำงานอยู่ต่างประเทศ
ตอนแรก ไปทำงานอยู่ต่างประเทศ
อ๋อเพิ่งกลับมาอยู่
เพิ่งกลับมา
อ๋อแล้วตอนนี้ปรับตัวได้ยังครับอยู่บ้านเรา <laughs> ไปอยู่นานไหม ไปอยู่นานไหม
หลายปี
11 ปีครับ
11 ปีโหประเทศอะไรครับ
สิงคโปร์
ประเทศสิงคโปร์
อ๋อสิงคโปร์เอ๊ะแล้วสิงคโปร์เขามีกินปูนาพี่
<laughs>
มีไหม <laughs> อยากกินไหมอยากกินไหมปูนา กลับมาถึงบ้านแล้วมีอารมณ์ที่อยากจะกินไหมปูนา
โอ้ประจำเนี่ยครับข้างๆเนี่ย
ขุดประจำ
อ๋อนี่มือขุดเลยนะครับนี่มือขุดเลยนะอ๋อโอเค
ครับผมเนี่ยอยู่ตรงนั้นข้าง
อ๋อนี่มือขุดเลยอ่ะแล้วตอนนี้ พอเราเห็นนะปูเนี่ยมันมีอยู่ตามธรรมชาติแต่วันนี้เราจะมาทำฟาร์มปูเลี้ยงปูเนี่ยคิดยังไงก่อนครับ คิดยังไงบ้าง
แฟนเป็นคนต้นคิด
อ๋อแล้วเราให้การสนับสนุนยังไงบ้าง
ครับก็
เอาก็เอาหรือยังไง
เพราะว่าเราก็คิดว่าเราจะทำยังไง เพราะว่าเรายังไม่มีความรู้ในเรื่องนี้
อ่า อ๋อ
ก็เคยศึกษาดูเคย
อ่า
ดูในเฟซดูในเฟซบุ๊กบ้างดูใน
อ่า ครับ
YouTube บ้างว่าที่เขาประสบความสำเร็จเขาทำยังไง
อืม
ก็ดูอยู่
โอเค นี่คือให้การสนับสนุนเท่าที่รู้ก็คือที่ถามก็คือให้การสนับสนุนทำนู่นทำนี่บอกแล้วกันว่าจะทำยังไง แล้วกันว่าพอเราเริ่มตัดสินใจว่าเราจะเริ่มเลี้ยงปูนาแล้วนะสิ่งแรกที่คิดถึงนึกถึงนะเมื่อกี้นะที่นึกถึงว่าทำไมต้องเป็นอุไรยานะ
ค่ะก็ ดูมาหลายฟาร์มเนาะเขาก็เอ๊ะ ไม่ค่อยเห็นเขาไปดูแลลูกฟาร์มเนาะอย่างอุรยานี่ก็ไปตรงนู้นตรงนี้ไปแนะนำแล้วก็ดู
ครับ อ่า
เออ น่าจะให้ความช่วยเหลือพี่ได้เวลาเราไม่มีอะไร
อืม
อยากรู้อะไรก็จะถามได้เนาะ
อ่า
ก็เลย
ก็เลยตัดสินใจ
ตัดสินใจเลือกอุรยา
โอเคนะครับก็ตอนนี้ก็คือมาแล้วตอนนี้คือเป็น contact ของเรานะครับคือปูลานะครับฟาร์มปูนานะครับเป็น contact ของเรา และอย่างหนึ่งแล้วตอนที่สร้างฟาร์มครั้งแรกๆเนี่ยเรามาดูพื้นที่เนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้เล็งกันพื้นที่นี้นะ แต่ว่ามันมีพื้นที่ด้านหนึ่งนะครับที่เห็นก็คือว่าตอนนี้คือไอเดียที่เห็นก็คือด้านบนเนี่ยเราเป็น ที่เก็บข้าวเรียกว่าอะไรนะยุ้งข้าวนะยุ้งข้าวนะครับแต่ข้างล่างเนี่ยเรามีพื้นที่ว่างไว้นะครับของพี่ปองนั่นก็เลยเนี่ยที่คุยกันวันนั้นก็คือตกลงกันคือจัดทำเป็นบ่อปูข้างล่างเลย
ยุ้งข้าว
นะทำเป็นบ่อปูข้างล่างเลยก็คือได้พื้นที่ด้วยเลยนะถือว่าใครที่มาในฟาร์มของปูลาเนี่ยนะครับมีการจัดสรรวางบ่อได้เรียบร้อยและได้สวยนะครับเส้นทางอะไรต่างๆเนี่ยเดินเหินได้ดีมากเลย นะครับลำบากไหมพี่ตอนที่เราจะทำฟาร์มปูครั้งแรกเนี่ยมีความยุ่งยากอะไรบ้างพี่
ลำบากทะเลาะกันทุกวัน
ทะเลาะกันด้วยเป็นยังไงครับพี่ เรื่องอะไรครับเรื่องอะไร
<laughs> ก็พี่ต้องการแบบนี้ก็ขัดใจอะไรเงี้ยพี่ต้องการให้มันได้แบบนี้นะเขาบอกทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็ต้องทำให้มันได้แบบนี้ พี่ต้อง <laughs> ใช่
คือพี่เห็นแบบมาแล้วคือเข้าใจว่าต้องเป็นแบบนี้นะแต่ทางพี่เกียงก็อาจจะบอกว่ามันไม่ใช่
ค่ะ ช่าง ช่างก็ไม่แบบนี้ต้องแบบนี้คน
ครับแล้วจบยังไงครับ
จบต้องได้
จบต้องได้โอเคนะครับไม่น่าไปเถียงเลยนะพี่นะ
ค่ะ
<laughs> ไม่น่าไปเถียงเลยนะคือยังไงก็คือต้องได้ใช่ไหม
เพราะว่าก็เราก็อยากแชร์ไอเดียกันบ้างว่ามันแบบนี้มันจะได้ไหมคือว่า
อ่า อ่า
ไม่ใช่จะเอาแบบนี้โดยตรงคือว่าเราแชร์
อ่า
ว่าแบบ
อ่า
มีไอเดียบ้าง
อ๋อมีอะไรเสริมกัน
ครับ
เดี๋ยวจะเจอนะครับว่าหลังจากปล่อยปูไปแล้วเนี่ยปัญหาต่างๆที่เราทำไปแล้วเดี๋ยวมันจะปรากฏเองว่าหนึ่งความยากความง่ายมันจะเกิดขึ้นนะแต่ต้องบอกว่าของปูลาฟาร์มปูนานะครับเป็นอีกฟาร์มหนึ่งที่เก็บรายละเอียดของอุรยาได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการวางกระเบื้องวางกระบอกมาต่างๆเนี่ยคือเมื่อวานผมมาถึงเนี่ยกระเบื้องทุกอย่างถูกเซตถูกวางไว้เรียบร้อยหมดเลยนะเป็นอีกหนึ่งฟาร์มที่แบบโอ้โหทำงานง่ายมาก ง่ายมากมาถึงเสร็จแค่จัดกระบอกเท่านั้นเองแล้วก็ปล่อยปูแล้วง่ายมากนะอันนี้ต้องขอบคุณเลยครับที่การเก็บรายละเอียดได้ดีมากแล้วเห็นฟาร์มที่นู่นที่บ้านกับที่นี่เนี่ยแทบไม่ต่างกันเลย นะแต่ว่าหลังจากนี้ไปก็คือเราดูแลแล้วกันว่าปูมันจะเป็นยังไง ว่าแล้วเสียงของคนรอบข้างเนี่ยจากในหมู่บ้านเนี่ยพอเรารู้เริ่มจะเลี้ยงปูนาเนี่ยมีเสียงคัดค้านมีเสียงอะไรยังไงกันบ้างไหม
ก็มีเขาบอกว่าทำไมไม่เลี้ยงวัว
ทำไมไม่เลี้ยงวัว
<laughs> ทำไมไม่ทำพี่บอกว่าไม่ไหวเกี่ยวหญ้าไม่ไหวพี่ไม่ชอบพี่ทำเลี้ยงวัวแล้วเราไม่กินวัวด้วยเราก็เลยไม่อยากเลี้ยงเราชอบกินปูแล้วก็เลยว่าอยากเลี้ยงลอง
อ๋อ อ๋อ
เลี้ยงปูบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครทำ
อืมอ๋อก็คือมีเสียงคัดค้าน
ใช่
แล้วพี่ก็ยังยืนหยัดนะที่จะทำฟาร์มปูนะ
เขาก็ชอบเลี้ยงวัวแต่พี่ไม่ชอบอ่ะถ้าจะให้พี่ไปช่วยเลี้ยงวัวพี่ก็ไม่เอาพี่ก็จะเลี้ยงปูถ้าไม่ช่วยทำพี่ก็จะเลี้ยงคนเดียว <laughs> ถ้าไม่ช่วยเลี้ยงพี่ก็จะเลี้ยงคน้เดียว
<laughs> โอเค แล วสรุปตอนนี้พี่เลี้ยงไหมวัวได้เลี้ยงไหม
ไม่ค่ะพี่ไม่
ก็วัวก็ไม่ได้เลี้ยงก็คือมีแต่ปูนะก็คือถ้าว่าตอนนี้ก็คือมีปลูกผักกินเองอะไรเองเลี้ยงปูมีอยู่เท่านี้ใช่ไหมอ๋อ โอเคนะครับแล้วก็บ้านร่มรื่น เรื่องของโควิดนิดนึงนะครับเรากังวลไหมกับการทำฟาร์มปู
ก็กังวลค่ะแต่ก็บ้านเรามันก็ ช่วงนี้ มันนั่นเนาะ
อ่า อากาศโปร่งโล่งนะค่รับมันก็ร้อน
ใช มันโล่งมันอะไรเราก็ไม่ค่อย
ใช่
คนทางไกลก็ไม่ค่อยจะมาอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า ก็ธรรมดานะครับมันอาจจะติดจะขัดหน่อยนะครับแต่ก็ตอนนี้เราเริ่มลงปูไปเราก็พัฒนาฝีมือเราไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำแล้วก็สื่อสารไปนะครับ
อืม
พิกัดฟาร์มอยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่ที่หมู่7กระทุ่มลาย
อ่า
อยู่บ้านน้องเดินนะคะ
อ่า
หมู่7กระทุ่มลายอำเภอประทาย
ครับ
มาง่ายค่ะมาง่าย
มาง่าย เบอร์โทรของพี่เบอร์อะไรนะ
เบอร์ 0956057859 ค่ะ
อ่า อืม
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งคือ24152497 ใช่ไหมพี่
97 โอเคอันนี้คือเบอร์พี่เกียงนะพี่เกียงกับพี่ปองโอเคแต่เบอร์หลักๆนะครับคือโทรมาหาพี่ปองได้เลยนะครับเบอร์นี้นะครับ 0956057859 อันนี้โทรมาหาได้เลยนะครับอันนี้คือเบอร์หลักๆเลย
8
ครับเดี๋ยวพอดีมันมีเรื่องสวนครัวน่าสนใจนะครับเดี๋ยวให้รบกวนพี่ปองเนี่ยพาผมไปเที่ยวดูสวนข้างๆนิดหนึ่งว่าเรามีอะไรตรงสวนบ้างนะถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ขอบคุณนะครับนะเดี๋ยวติดตาม ทางเพจได้นะครับเรามีข้อความดีๆนะครับติดตามทางเพจได้นะครับยังไงลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับโอเคสวัสดีครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับสวนครัวนะครับของพี่ปองนะครับต้องบอกว่าโอ้โหเล็กดีสวยกระทัดรัดเลยนะในเนี้ยพี่ ปองเนี่ยเขาปลูกอะไรไว้บ้างนะครับพี่เดี๋ยวขอข้อมูลหน่อยพี่ตอนนี้ปลูกผักอะไรไว้บ้างตอนนี้
ค่ะ อันนี้มีสลัด
นี่ผักสลัด
ค่ะผักสลัดแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเคล
เคล
ค่ะจำชื่อไม่ได้แล้วหลายอย่าง
โอ้นี่ทั้งมะเขือทั้งอะไรที่ขึ้น
<laughs> เขาจะบอกค่ะแล้วก็มะเขือเทศ
อันนี้ปลูกไว้กินเอง
ค่ะปลูกไว้กินเอง
โอ้นี่ใครมาสวนก็คือได้กิน
แต่ยังไม่ชิมแต่ชิมมันอร่อยนะคะบอกทำน้ำผัก
อืมทำน้ำผักใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้ราคาแพงมาก
อ๋อ อืมไอ้แล้วสวนนี่ตอนแรกที่เดิมทีที่จะพามาดูเพราะว่าทีแรกเนี่ยคือตั้งใจว่าจะรื้อออกแล้วทำฟาร์มปู
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่โดนเบรกไว้ก่อน
ใช่ค่ะ <laughs>
นะอุรยาเบรกให้ก่อนว่ายาวออกนะพี่เก็บไว้นะครับอย่ายาวออกนะเพราะนี่ถือว่าเป็นสวนครัวชั้นยอดนะครับนี่คือสุดยอดเลยนะมีทั้งมะเขือเลย
ใช่เรียก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้ทำยากไหมพี่เวลาปลูกผักพวกนี้
ก็จะยากก็ยากจะยิ่งจะ
ดูแลยากไหม
สลัดนี่จะไม่ยากนะคะ
อืม
เคลนี่ก็ง่ายแต่อันนี้จะยาก ยากนิดนึงมะเขือเทศจะยากนิดนึงเพราะว่าเราไม่ใช้สารเคมีไง
อืม
มันใช่ค่ะ
อ๋อโอเคไม่ได้ฉีดยาไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ฉีดยาไม่ใช่อะไรเลย
โอ้สุดยอดสุดยอดเนี่ยปลูกผักไว้กินเองเนี่ยสุดยอดเลยนะเพราะฉะนั้นทำฟาร์มปูนะครับมีสวนผักมีอะไรเงี้ยนะครับสามารถปลูกผักไว้กินเองได้เลยนะด้านนี้ก็จะเป็นพริกนะมีพริกนี่มีอะไรครับ
ผักปัง
ผักปังผักปังนี่กินอะไรกินใบกินยอด
ค่ะ กินยอดเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก
นี่นะครับดูยอด
แม่แม่ก็จะชอบกินเพราะว่า
ยอดมันคล้ายๆผักบุ้งเลยนะ
ค่ะ
อ๋อนี่ยอดคล้ายๆผักบุ้งเลยนะโอ้โหยอดอ่อนมากนะครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ไม่มีเวลากินมันก็เลยยาว
อ๋อนี่ผักปังเนี่ยแม่อุไรชอบบางเนี่ยผักปังเนี่ยนะ อ๋อโอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวเป็นสวนย่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ผมจะพาไปดูคลิปต่างๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะเล็กๆน้อยๆนะถ้ายังไงวันนี้เดี๋ยวขอบคุณพี่ปองอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณมากนะครับพี่สวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าระบบน้ำไม่ดีเนี่ยแล้วเราต้องถือปั๊มต้องคอยลากปั๊มคอยเสียบปลั๊กเนี่ยมันก็ไม่ปลอดภัยนะครับเนี่ยฉี่ตายเนี่ยน้ำฉี่ตาย เนี่ยหรือว่าอยู่ข้างในนี่ครับเราก็ใช้สายยางนะครับแยงเข้าไปนี่ ภายในบ่อนะครับติดตั้งเป็นระบบน้ำทิ้งนี่นะครับก็ใช้เป็นท่อนะครับท่อน้ำทิ้งเนี่ยไหลดูดจากท่อน้ำนี้นะครับก็จะไปสู่บ่อพัก นี่นะครับ บ่อพักด้านนี้นะครับก็จะปล่อยมาพักนะครับเป็นบ่อน้ำเสียแล้วก็จะปล่อยพืชน้ำไว้เสร็จแล้วในนี้นะครับน้ำในระบบบำบัดเนี่ยเขาก็จะเลี้ยง ปล่อยปลาหางนกยูงเข้าไปนะครับเนี่ยครับปล่อยปลาหางนกยูงไปเพื่อให้ช่วยบำบัดน้ำช่วยกินพวกลูกไรลูกยุงนะครับ นี่นะครับตัวน้ำนะครับตัวน้ำที่ถ่ายลูกปูนะครับเขาก็จะมาต่อปั๊มเป็นสปริงเกอร์นะครับแล้วก็รดต้นไม้อย่างนี้นะครับจะสดชื่น ใช่ครับทีนี้น้ำเสียปกติพวกนี้เวลาเราถ่ายปั๊บเห็นไหมครับถ้าเราไม่ทำระบบแบบนี้ ถ้าเราปล่อยเราโบ้สูบไปดูดต้นไม้มันจะตายเมื่อเราเสีย ของนะแต่อันเนี้ยเราทำระบบก็คือเราถ่ายน้ำเสร็จปั๊บเราก็ปล่อยไหลเข้าสู่ปูนา มัน นะถ้าเวลาเราถ่ายน้ำเราแค่ยกขึ้น ดูนะครับขามันจะวิ่งเข้ามาหาผมขาล่างนะอันนี้ผมกำลังใช้พลังจิตดึงมันอยู่ เห็นไหมเห็นไหมขามาปั๊บเราปล่อยปั๊บ น้ำไหลทันทีหลังมันก็ได้ จับหลังมันนะครับ ขอลูกหน่อย เนี่ยจับอย่างนี้จับให้มันผมก็เบนทิ่มกลางอย่างเงี้ยเป็นตัวอ้ากับติ้งเอาไว้แล้วเพื่อที่จะทำการสะบัดนะครับแง้มนะ แง้มนะครับเนี่ยขอลูกหน่อย ขอลูกหน่อยครับเนี่ยพออ้าเข้ามาครับเห็นไหมครับลูกก็จะเกาะติดมาเต็มเลย
โอ้โหเยอะแยะเยอะแยะเลย
เห็นไหมเยอะไหม เยอะนะครับนี่พอเราอ้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยถึงบอกว่าพอเราคลอดมาในนี้มันจะมีตัวที่แก่แล้วก็ตัวที่อ่อนที่อยู่ข้างในเพราะนั้นจึงเราต้องมีตรงเนี้ยไว้ให้เขาเกาะ นะพองี้เสร็จปั๊บเราสะบัดคือเราจะสะบัดในน้ำนะครับเราก็มาอย่างนี้เราก็สะบัดในน้ำอย่างนี้จับเขาอ้าแล้วก็ตีลงมาในน้ำอย่างนี้ ตีเข้าไปในน้ำ
เดียวได้ไหม
เปิดแรงหน่อยครับ
ถ้าแรงเปิดแรงอีกนิด
เปิดแรงนี้ครับเนี่ยนะครับเห็นไหมเนี่ยมันจะออกปื๊ดเห็นไหม
ถ้ามันออกไม่หมดเป็นไรไหม
ฮะ
ถ้ามันออกไม่หมดจะเป็นไรไหม
ก็จริงๆถ้าออกหมดถ้าออกหมดแล้วเนี่ยเราจะได้เขาเนี่ยเอากลับเข้าไปผสมพันธุ์ใหม่
ถ้ามันไม่ออกมันก็จะอยู่
เห็นไหมเนี่ยนะครับเนี่ย
ล้างแม่มันใช่ไหม
ใช่ เป็นปูนาก็เพราะว่าเนี่ยปูนาเนี่ยมันทำอะไรได้เยอะมากทุกคนจะรู้จักปูนาหมดแต่ปูนามันหาไม่ได้แล้วตอนนี้มันมีน้อยมากบางพื้นที่นะครับที่ไปนะครับใน ผมมีโอกาสได้เดินทางไปทั่วประเทศไทยทั่วเกือบจะทุกจังหวัดเนี่ย บางพื้นที่ไม่มีเลยนะแล้วสายพันธุ์ที่เรามีปูเนี่ยเราจะมีไม่เหมือนกันต้องบอกก่อนนะจะมีไม่เหมือนกันตัวเล็กตัวใหญ่จะมีไม่เหมือนกันแล้ว